สบายดีทุกคน มื้อนี้นิกก็สิพาทุกคนมาหากินกันเนาะ คลิปนี้ก็อยู่บ้านเนาะทุกคน จะมาเล่าเรื่องบ้านให้ฟัง หลายๆคนก็ถามมาหลายเนาะว่า อ่า อยู่บ้านนิกหากินจั่งใดเนาะ แถวบ้านนิกก็หากินแบบนี้แหละทุกคน อ่า อันนี้ก็เขาจะเอิ้นว่าเห็ดอิหยังก็บ่รู้เนาะทุกคน น่าจะเป็นเห็ดปวกนี่ล่ะ เออ ขนาดนิกบ่รู้ <laughs> ยังรู้จักชื่ออยู่นะ หลังจากห่างหายมาโดนบ่ได้กินมาปีกว่าแล้วเนาะ เพราะว่าบ่ได้กลับบ้านหั้นนะ หลายๆคนถามว่าเป็นหยังคือบ่กลับบ้านจักเทื่อ นิกก็อยากกลับอยู่เนาะทุกคน มา มาฟังเรื่องเห็ดกันต่อ อย่าฟังเรื่องชีวิตนิกมันเศร้า <laughs> มาเห็ดมื้อนี้ก็ เห็ดตัวนี้มันสิออกตามแบบตามป่าเนาะ ตามแบบว่าดินอิหยังที่มันแบบเย็นๆหั้นนะ แล้วก็มีแบบปลวก ปลวกข้างล่างดินนะ มันสิขึ้นแบบเห็ดอันนี้ขึ้นมาเลยเนาะทุกคน อ่า หลายๆคนสงสัยมาหลายเนาะว่าเฮ็ดเมนูหยังได้แหน่เนาะ เอาไปย่างแล้วก็ตำเป็นเฮ็ดแจ่วน้ำพริกก็ได้เนาะ หรือว่าเอาไปแกงก็ได้เนาะทุกคน แบบเฮ็ดเมนูได้หลายอย่างเลยทุกคน แกง ทอด ผัด ต้ม ทอดนี่บ่แนะนำเด้อ บ่เคยทอด แต่นิกว่าน่าจะเฮ็ดได้เนาะ อันนี้ก็คือแบบแกงแล้วเนาะทุกคน อยากกินแรง พอแล้วน้ำตา น้ำลายไหลอ่ะ อ่า หลายๆคนสงสัยมาว่านิกอยู่ไสเนาะ อันนี้คือเป็นคลิปที่อยู่นาเนาะทุกคน มาแล้วก็มีคนบอกว่าอยากเบิ่งแบบปูบ้านนิกเป็นจั่งใดเนาะ ก็สิมีปูนี่ แต่ถ้าอยู่บ้านนิกจริงๆนะ มันสิมีแบบปูสีขาวเนาะ แล้วก็มีแบบหลายอย่างเลยอะนะที่เขาแบบเฮ็ดกินเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดปวกนะทุกคน ที่หลังจากที่มากินแล้วอยากกิน เอาแล้วบัดนี้ <laughs> มาคลิปนี้ลาทุกคนในเพียงส่ำนี้เด้อ บ๊ายบาย เจอกันใหม่